ในเรื่องของไทยกัมพูชาเราตามกันวันนี้ สอง ประเด็นใหญ่ๆ ประเทศกัมพูชาตั้งแต่ระดับผู้นำทหารจนถึงประชาชน เมื่อจับผิดได้ไม่เคยที่จะยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ยังคงอ้าง ยังคงแถ ยังคงแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆ จากหลักฐานที่เราเห็นนั้นชัดซิยิ่งกว่าชัด และเราก็บอกว่ามือถือนั้นเป็นมือถือของทหารกัมพูชา เพราะทั้งยี่ห้อนี้เราไม่มีใช้ในบ้านเรา ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ของเรา และที่สำคัญครับ รูปภาพคลิปวิดีโอมันตรวจสอบพิกัดได้ฮะว่าถ่ายที่ไหนวันใดเวลาเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถที่จะแถกันได้ แต่สุดท้ายเขาก็ยังกล่าวอ้างว่าเราเป็นฝ่ายจัดฉากขึ้นมานะฮะ นี่เป็นประเด็นที่เราได้เอ่อเขาเรียกว่าได้เปรียบในส่วนของการนำหลักฐานนี้เพื่อไปยื่นต่อนะครับคณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาเพื่อประณามกัมพูชาว่าทำผิดอนุสัญญาในการวางทุ่นระเบิดด้วยนะครับแต่ชวนผู้ชมดูคำกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชา โดยท่านนี้ผอ.เฮงรัตนาฮะผอ. ซีแม็ก ของกัมพูชา ซีแม็ก ก็คือศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชานะฮะ นี่ออกมากล่าวหาประเทศไทย ว่าพยายามปั่นกระแสข่าวเรื่องทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะ สร้างภาพว่าไทยเนี่ยเป็นเหยื่อ ทั้งทั้งที่เหยื่อที่แท้จริงของเรื่องนี้คือกัมพูชา ต้องเผชิญกับการทิ้งระเบิดหลากหลายประเภทจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทย ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ เอ็ม เค แปดสิบสอง รวมถึงระเบิดคลัสเตอร์ด้วย นายเฮงวิจารณ์การกระทำของไทยว่าเป็นความพยายามเปลี่ยนช้างให้เป็นมด เปลี่ยนมดให้เป็นช้างดูฮะดูคำเปรียบเทียบ แล้วก็บอกว่าเนี่ยซากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ แต่ละลูกเนี่ยหนักเป็นตัน แต่ไทยก็มาอ้างว่าเป็นสงครามเก่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม พยายามจะกล่าวโทษว่ากัมพูชาต้องรับผิดชอบใช่ไหม แต่อิตาผอ.เฮงคนนี้บอกว่าความเป็นจริงแล้วฮะระเบิดที่ถูกค้นพบในหมู่บ้าน เอ็ม เค แปดสิบสอง นะครับเพิ่งจะผลิตเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม คือเพิ่งผลิตเมื่อ สอง ปีที่แล้วดูสภาพคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่านี่คือระเบิดที่เพิ่งผลิตเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ แล้วเขาตั้งคำถามต่อไปว่าระเบิดที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และปี สองพันยี่สิบสาม จะถูกมองว่าเป็นระเบิดเก่าได้อย่างไร ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าระเบิดทั้ง ห้า ลูกนี้ยังไม่ทำงานแต่ความเชี่ยวชาญของกัมพูชาก็สามารถตรวจค้นและก็เก็บกู้ได้ด้วย นายเฮงบอกต่อว่าเนี่ยไทยพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นไปดูที่ปราสาทพระวิหารสิมีความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่นะระเบิดคลัสเตอร์นะแล้วก็ระเบิดอีกหลายชนิดร่องรอยหลุมระเบิดบริเวณปราสาทนั้นชัดเจนเลยแต่ไทยก็มากล่าวหาว่ากัมพูชาจงใจขุดหลุมระเบิดดังกล่าว ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนายเฮงบอกว่าประเทศไทยพยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองคือเหยื่อกล่าวหากัมพูชาว่านำระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ไปวางไว้ในเขตแดนของตนเอง แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่ผอ.เฮงพูดนะฮะ ว่าพื้นที่พิพาทตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของไทยแต่เป็นพื้นที่ซึ่งถูกแชร์ระหว่างสองฝ่าย สรุปสุดท้ายผอ.เฮงบอกว่าในยุคปัจจุบันเทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเฟื่องฟูโลกไม่ขาดแคลนปัญญาในการตรวจสอบความจริง ต้นตอของระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง เอ็ม เค แปดสิบสี่ และระเบิดคลัสเตอร์ถูกจดบันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนโดยมีทั้งชื่อผู้ผลิตซัพพลายเออร์บริษัทขนส่งและผู้ใช้งานขั้นสุดท้ายผอ.เฮงฮะคุณผู้ชมจะเติมคำอะไรด้านหลังชื่อผอ.เฮงดีฮะ จะใช้คำอะไรช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยได้ไหมครับ แล้วเนี่ยสิ่งที่พูดไม่ได้เป็นการแก้ข้อกล่าวหาของไทยเลยนะครับแต่เบี่ยงไปอีกประเด็นนะเรากำลังพูดว่าคลิปล่าสุดที่เจอจากโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยคุณจะแก้ตัวว่าอย่างไรเขาไม่แก้ตัวเรื่องนี้เขาบอกว่าเราโพสต์คลิปนั้นเพราะต้องการเบี่ยงกระแส เบี่ยงกระแสเรื่องระเบิดที่ไปลงที่บ้านของเขานี่แสดงว่าจับแพะชนแกะใช่ไหม แล้วไอเนี้ยเรื่องเนี้ยได้แก้หรือยัง แม้หน่วยงานทางการจะไม่ได้แก้ต่างเรื่องนี้แต่ก็มีสำนักข่าว Fresh News Fresh นะไม่ใช่ Fake นะฮะ Fresh News ก็ออกมาบอกว่านี่ไม่ใช่หรอกไทยจัดฉากถ่ายทำขึ้นมา ตัวละครที่อยู่ในนี้ไม่ใช่คนกัมพูชาเพราะเขาบอกว่าคนสุรินทร์ก็พูดเขมรได้เนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยจัดฉากนะเครื่องแบบเนี่ยเนื่องจากว่าทหารกัมพูชาเครื่องแบบหาง่ายคนไทยอาจจะไปซื้อมาแล้วสวมรอย นะครับและที่สำคัญก็บอกต่อไปอีกว่า รถประกอบฉากต่างๆที่เห็นว่าเป็นป้ายทะเบียนกัมพูชาเนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะไทยจัดฉากนี่เขาแก้ตัวแบบนี้นะครับแต่ของเราผมต้องปรบมือให้กับกองทัพบกฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พอเขาลาดตระเวนเขาก็จะรู้จักครับว่าหัวหน้าชุดเนี่ยคือใครทหารกัมพูชาคนนี้เนี่ยชื่ออะไร เขาก็เลยจับเลย จับภาพมาประกอบกันกับคลิปล่าสุดที่เจอ ปรากฏว่าไปตรงกับร้อยตรีคนนี้ชื่อร้อยตรีอุมเซง ได้เซ็งสมใจแน่รอบนี้นะฮะเพจกองทัพบกทันกระแสบอกว่าเห็นยืนอยู่ใกล้ๆไม่ไว้ใจไม่ได้เลยหลักฐานใหม่ไทยไม่ได้จัดฉาก แล้วนี่บอกมาลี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  เรียกพลโทมาลีมาลีมาดูนี่ภาพถ่ายทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่เคยลาดตระเวนร่วมกันอ้าว นี่โป๊ะแตกนี่ร้อยตรีเซง เซ็งคราวนี้เซ็งแน่ฮะ ชุดพรางลายเดียวกันนะแล้วหน้าตาเหมือนกันนี่พยายามจะเปรียบเทียบในทุกๆมุมเลยนะ แล้วก็มีภาพที่นี่เปรียบเทียบตอนที่ไปยืนดูดูกับระเบิดว่าเขาใช้การยังไง พอชะเง้อหน้ามาปุ๊บอ้าวนี่ตรงกันนี่คนเดียวกันกับที่เคยมาลาดตระเวนกับทหารไทยเราก็เลยจับภาพให้เห็นจะได้เลิกพูดสักทีว่าตัวละครในคลิปคือคนไทยปลอมไปเป็นคนเขมรคือตอนนี้ไม่มีใครอยากปลอมไปเป็นคนเขมรนะครับมันมันรู้สึกว่ารู้สึกไม่มีเกียรตินะฮะพอปลอมไปเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปพูดกับคนที่บ้านยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชุดหนึ่งซึ่งนำมาบอกกันพูดถึงผอ.เฮงของกัมพูชาผอ.เฮงเนี่ยไม่ใช่แค่รอบนี้นะครับที่ผ่านมาเรื่องระเบิดเรื่องทุ่นระเบิดเขาแก้ตัวมาโดยตลอดแล้วก็มีทั้งแก้ตัวมีทั้งปล่อย fake news แล้วก็แถไปข้างๆขู่ๆนะฮะเรารวมวีรกรรมของผอ.เฮงผอ.ซีแม็กของกัมพูชามาให้ดูเรื่องแรก ก็บอกว่าตัวกับระเบิดที่เราพบมาโดยตลอดเนี่ยเป็นกับระเบิดตกค้างสมัยเก่านะฮะไม่ใช่ของใหม่ แล้วก็มาบอกว่าเราเนี่ยใช้อาวุธเคมีทั้งทั้งที่ภาพที่เอามาแสดงเป็นภาพของสหรัฐและมาเลเซีย ล่าสุดเนี่ยบอกว่าเราใช้กระสุนฟอสฟอรัสขาวถือเป็นการใช้อาวุธเคมีทั้งทั้งที่ตัวกระสุนนี้ไม่ได้ถูกห้ามในอนุสัญญาต่อต้านอาวุธเคมีเลย และเรื่องที่สี่บอกว่าระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง เอ็ม เค แปดสิบสี่ ไปขุดเจอที่บ้านประชาชนแล้วบอกว่าเราใช้ เราก็โต้ไปตั้งหลายรอบว่าไม่มีอยู่ในกองทัพอากาศไทย และสภาพที่ไปขุดพบเนี่ยมันก็เก่านมนานมาแล้ว แต่เฮงก็ยังบอกว่า สองพันยี่สิบสาม เพิ่งผลิตนะครับและสุดท้ายก็มาบอกว่าทหารไทยปลอมเป็นเขมรลอบวางระเบิดเองไม่ใช่ทหารเขมรนี่แหละฮะพฤติกรรมของผอ.เฮง จากคลิปวิดีโอซึ่งเป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมอย่างที่ผมบอกไปว่าหลักฐานทางดิจิทัลยังไงมันก็ตรวจสอบได้มันสามารถตรวจสอบย้อนหลังไปได้เลยว่าคลิปนี้ถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่วันไหนเวลาใดนะครับเรื่องนี้เองถึงหูคุณภูมิธรรมแล้วนะครับรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้ย้ำไปแล้วว่าหลักฐานนี้ต้องยื่นไปสู่องค์กรนานาชาติให้ได้วันนี้คุณภูมิธรรมไปราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าได้ยื่นประท้วงไปที่หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะภาคีอนุสัญญาออตตาวาให้ติดตามเรื่องนี้ซึ่งสิ่งที่สำคัญในขณะนี้คือเราสามารถแสดงหลักฐานได้ชัดเจนแล้วต่อจากนี้คือกระบวนการทางการทูตซึ่งเขาได้ทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ยังพูดถึงท่าทีของคุณอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่อยากจะขอเข้ามาตรวจสอบการทำงาน แต่ในฝ่ายของไทยไม่ได้ยินยอมให้เข้ามาแทรกแซงนะครับเราขอให้เป็นเรื่องของทวิภาคีสองประเทศขณะเดียวกันก็บอกว่าคณะทูตผู้สังเกตการที่อยากจะขอเพิ่มจำนวนคนคุณภูมิธรรมยืนยันว่าขอ มีจำนวนเท่าเดิมจากที่คุยกันที่ จี บี ซี ก่อน หลังจากนี้จะเพิ่มจะเติมอะไรอยู่ที่การพูดคุยต่อไป แต่ยืนยันฮะเรื่องของทุ่นระเบิดยื่นออตตาวาแน่นอนนะครับ
ยื่นประท้วงไปที่หน่วยงานต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เราได้เอาภาคีอนุสัญญาออตตาวาเข้ามาเพื่อจะไปติดตามนะครับ แล้วก็ดูสิ่งที่สำคัญขณะนี้คือถ้าสามารถชัดเจนได้แล้วก็ทางส่วนต่างๆก็ชัดเจนเนี่ยกระบวนการทางการระหว่างประเทศเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เมื่อวานท่านอันวาโทรศัพท์มาคุยกับผม เรื่องที่จะทำงานในการที่จะเข้าไปตรวจกระบวนเป็น observer นะครับ เราไม่ได้ยินยอมให้ให้เข้ามาแทรกแซงในการเป็นตัวที่เกี่ยวข้องในการเข้ามาดำเนินการ ก็เป็นเรื่องของไตเรื่องของทวิภาคีสองประเทศนะครับ แล้วก็ได้บอกไปแล้วท่านอันวาเสนอจะขอเพิ่มคนเข้ามาเราก็กังวลนะครับ ว่าถ้าเพิ่มคนนี้มันจะเป็นเป็นเรื่องที่ออกไปจากนอกกรอบที่เราอยากคุย ก็ผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าก็ขอให้ทำหน้าที่ตามที่ได้ตกลงใน จี บี ซี ก่อน จนกระทั่ง ถ้าสมมุติว่ายังมีข้อบกพร่องอะไรก็ให้ไปคุยกันวันที่ สิบ กันยา ซึ่งจะมีการประชุมที่เสียมราฐ
ด้านพลตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทกมีการแถลงวันนี้นะครับกรณีฝ่ายไทยตรวจพบโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชานะครับจากการตรวจสอบภายในเครื่องพบคลิปวิดีโอและภาพถ่ายแสดงให้เห็นชัดเจนว่าทหารกัมพูชากำลังถือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลมีการบันทึกเสียงเป็นภาษาขแมร์คาดว่าเป็นการสาธิตการใช้งานทุ่นระเบิดก่อนนำไปลักลอบฝังในพื้นที่ชายแดนนะครับในหลักฐานยังระบุวันเวลาที่ภาพถ่ายรวมไปถึงสถานที่ location มือถืออย่างชัดเจนถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญที่ยืนยันพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงและการใช้ทุ่นระเบิดขัดอนุสัญญาออตตาวาซึ่งจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกรอบอนุสัญญาออตตาวาและช่างบังเอิญนะเขาจะประชุมกัน ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เท่ากับว่านี่จะเป็นหลักฐานใหม่สดๆร้อนๆครับ
หลักฐานดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นหลักฐานทางโทรศัพท์ก็ยังระบุนะครับว่าในเรื่องของวันที่เวลาที่ถ่ายภาพนะครับรวมไปถึงสถานที่ด้วยนะครับ โดยมีการระบุ location ของในมือถือนะครับโดยวิดีโอในและภาพถ่ายนั้นมีหลักฐานต่างๆอย่างชัดเจนครับจึงนับว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะครับที่ยืนยันพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงและก็การใช้ทุ่นระเบิดซึ่งขัดต่ออนุสัญญาระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงครับทั้งนี้หลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับทางกองทัพก็ได้จัดส่งไปให้ทางกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำไปเป็น หลักฐานที่จะประกอบเพื่อยืนยันการละเมิดข้อตกลงของทางกัมพูชานะครับที่จะนำเข้าในที่ประชุมของคณะกรรมการ Committee on Cooperative Compliance ของอนุสัญญาออตตาวาที่จะมีการประชุมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีความชัดเจนเกิดขึ้นก็คือการป่วนนะครับและก็พฤติกรรมกลางใส่คณะผู้สังเกตการณ์ของทหารเขมรเมื่อวานนี้ที่ช่องอ่านมานะครับแน่นอนดูแล้วเป็นความตั้งใจเขาอยากสร้างสถานการณ์ให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเขาแต่อย่างไรก็ตามครับข้อมูลต่างๆที่ฝ่ายไทยเรามีเราได้ส่งมอบให้กับคณะทูตแบบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแต่วันนี้มันมีเรื่องน่าขันคุณผู้ชมครับก็คือในฝ่ายของกัมพูชาโทรมาขอโทษคณะทูตแล้วนะแล้วเหตุผลที่อ้างเนี่ยบอกว่าทหารนายเนี่ยเมา นี่คือเหตุผลนะฮะนี่ขายขำอีกแล้วนะสำหรับเขมรนะครับไปดูวันนี้ที่โรงพยาบาลพนมดงรักครับเพราะว่าเป็นการลงพื้นที่วันที่สองนะฮะสำหรับคณะผู้สังเกตการณ์นะครับโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่โรงพยาบาลพนมดงรักเป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของกัมพูชาคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที จาก แปด ประเทศยังคงลงพื้นที่ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักและฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนะครับมีการบรรยายภาพรวมให้ได้รับทราบและย้ำว่าผู้สังเกตการจะได้รับทราบการละเมิดข้อตกลงของกัมพูชาและการตอบโต้ของเขาล้วนบิดเบือนทั้งสิ้นนะครับระหว่างนั้นเองช่วงท้ายครับมีการเปิดวิดีโอเนี่ยฮะชุดนี้ครับ Crying from the border เสียงร้องไห้จากชายแดนที่จะสื่อถึงความจริงของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจริงโดยเฉพาะบ้านเรือนของพลเรือนที่เสียหายโรงเรียนโรงพยาบาลชีวิตของผู้คนที่ต้องสูญเสียไปจากการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชานะครับหลังเสร็จสิ้นการบรรยายสรุปในส่วนกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี กล่าวสรุปปิดท้ายแสดงให้เห็นเจตนาและข้อควรพิจารณาสามข้อฝากไปยังคณะทูตสามข้อนี้คือ เรายืนยันว่าการโจมตีของกัมพูชาใช้อาวุธกับฝ่ายไทยยังคงดำเนินการอยู่โดยเฉพาะทุ่นระเบิด เรายืนยันว่าโดรนที่บินเข้ามาในพื้นที่และการเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชายังคงมีอยู่ และสามการยั่วยุและข่าวปลอมของฝ่ายกัมพูชายังคงเดินหน้าแบบไม่หยุดยั้ง แต่สัญญาณที่ดีคุณผู้ชมครับช่วงหนึ่งพลตรีซัมซุนริซัลบินมูซาท่านนี้เป็นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยท่านเป็นหัวหน้าคณะ ไอ โอ ที ที่ตรวจสอบความจริง สื่อสารกับคนไทยและคนทั่วโลกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เดินทางมาเดี๋ยวจะมีการรายงานเรื่องต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับคำพูดที่พลตรีซัมซุนพูด บอกว่าไม่ได้จะปากหวานนะแต่ทหารฝั่งนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพในขณะที่ทหารไทยมีความมีกำลังใจดีมีความเป็นสุภาพบุรุษมีความเป็นมืออาชีพอย่างมากเรามาก็เห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นโดยไม่ต้องตะโกนบอกใครหรือไล่ใคร พร้อมย้ำว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวไม่ได้มาเพื่อตัดสินใจว่าใครถูกหรือผิดแต่มาสังเกตการว่ามีการหยุดยิงอย่างจริงจังหรือไม่ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากแค่ไหน ระหว่างการบรรยายสรุปคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องน่าขันเกิดขึ้น ตัวแทนทหารฝ่ายไทยได้ชี้แจงต่อคณะทูตทั้งหลายว่าเหตุการณ์ที่ช่องอานม้าเมื่อวานนี้อ่ะกลับไปดูภาพที่ช่องอานม้า ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาติดต่อมาขอโทษนะคณะทูตแล้วและแจ้งว่าทหารกัมพูชารายนั้นเมานี่รายนี้เนี่ยนะฮะ รายนี้ชื่ออะไรก็คือพันตรีจริงๆเขียนมาให้ผมเนี่ยเคียวเรแต่ผมว่าไม่ใช่ชื่อเคียวนะเคียวมันดูญี่ปุ่นดูเกาหลีไปไหม ผมว่าชื่อเขียว น่าจะพันตรีเขียวนะ ดูจากหน้าแล้วก็ชุดเนี่ยนะ พันตรีเขียว ผู้บังคับการกองร้อยสื่อสารสี่สี่หกสังกัดกองบัญชาการปฏิบัติการรบจังหวัดพระวิหาร โอ้โหเมื่อวานนี้อย่างกับฮีโร่คุณผู้ชมเชื่อไหม สื่อกัมพูชารายงานว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเขียวเรแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งไม่หวาดกลัวใช้ทักษะสื่อสารภาษาไทยที่ได้จากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงมากล่าววาจานี้ต่อหน้าผู้สังเกตการชั่วคราวรวมถึงสื่อของไทยอย่างทรงพลังนี่เป็นฮีโร่นะเมื่อวานแต่มาวันนี้คุณผู้ชมครับเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ถ้าอ้างอิงจากการ ให้ข้อมูลจากคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยนะครับเปลี่ยนบทบาทจากฮีโร่เป็นขี้เมาไปแล้ว ถูกลอยแพจากผู้บัญชาการทหารตัวเองและก็ใช้เป็นเหตุผลในการขอโทษบรรดาคณะทูตที่ลงพื้นที่วันนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการณ์วันนี้จุดที่สำคัญมากๆคือจุบตาโมกนะครับจุบตาโมกนั้นอยู่ในจุดใกล้กับปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นจุดที่สิบเอกธีรพลเพียขันทีสังกัดกองร้อยทหารพรานสองหกหนึ่งศูนย์ของเราเหยียบกับระเบิดครั้งล่าสุดสิบสองสิงหาคมนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่แนวชายแดนครับเจ้าหน้าที่อธิบายว่าโดยปกติแล้วบริเวณจุดนี้ได้มีการวางแนวรั้วลวดหนามทั้งหมดสามแนวมาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทยส่วนนอกแนวรั้วลวดหนามกัมพูชาสามารถลัดเลาะขึ้นมาได้ซึ่งคณะก็อาจจะได้ยินเสียงของทหารกัมพูชาด้วย ก่อนเกิดเหตุสิบสิงหาคม ทหารไทยบอกว่าพวกผมยังลาดตระเวนปกติเลย แต่พอวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยไม่สามารถลาดตระเวนได้เพราะว่ามันมีฝนตกหนัก จนกระทั่งวันที่ สิบสอง สิงหาคม กลายเป็นว่าทหารเราไปเหยียบกับระเบิดซึ่งเป็นพื้นที่ลาดตระเวนเดิมคำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ให้ผู้สังเกตการเข้าไปดูบริเวณที่สิบเอกธีรพลเหยียบกับระเบิดซึ่งเป็นพื้นที่ของไทย ทางเจ้าหน้าที่ทีแม็กอธิบายชี้ให้คณะผู้สังเกตการเห็นว่าจุดนั้นได้เก็บกู้หมดแล้วและไม่ได้มีแค่ลูกที่สิบเอกธีรพลเหยียบเท่านั้นแต่ยังมีอีกสามลูกอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ มีการเคลียร์พื้นที่เพื่อต้อนรับคณะผู้สังเกตการปรากฏว่าคุณผู้ชม ระหว่างเคลียร์พื้นที่ยังพบอีกหนึ่งลูกเลยอ่ะอยู่ไม่ห่างจากจุดที่เหยียบระเบิดไม่กี่ร้อยเมตร ทางฝ่ายกัมพูชาน่าจะลักลอบขึ้นมาวางในช่วงกลางคืนนะเพราะเป็นช่วงที่กำลังพล ที่อยู่ในฐานนั้นเนี่ยได้ยินเสียงขวดที่ผูกไว้กับลวดหนามลักษณะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเขย่ารั้วลวดหนาม ในจุดนี้ทางผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยก็สอบถามนายทหารที่เดินตามนะครับที่เดินตามสิบเอกธีรพลเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหหลายคนยังมีเอฟเฟกต์อยู่เลยหูยังอื้ออยู่เลยนะครับ พลตรีวินไทย กล่าวถึงกรณีเหตุการณ์ที่ช่องอานมาด้วยนะครับซึ่งทหารกัมพูชาก่อความวุ่นวายแสดงออกและชี้ให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ได้อยู่ในมาตรฐานสากลเพราะพื้นที่ดังกล่าวทั้งสองฝ่ายสามารถเข้าไปลาดตระเวนได้ แม้จะมีการตำหนิเล็กน้อยว่าเรื่องที่ไม่แจ้งล่วงหน้าแต่ไทยเราไม่เคยแสดงพฤติกรรมที่เสียมารยาทให้เห็นเลยครับ
แล้วก็ไม่มีที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ที่จริงๆแล้วทุกทั้งสองฝ่ายลาดตระเวนได้เพียงแต่ไม่ติดอาวุธในช่วงที่กัมพูชาพากลุ่ม ไอ โอ ที ของของทางทางฝ่ายกัมพูชามาเนี่ยตอนนั้นเราก็เราเราก็เจอเราก็ไปดูนะเราก็มีเราเรามีแค่คำ เขาเรียกคำคำตำหนิบ้างว่าไม่ได้บอกเราก่อนแต่เราก็ไม่ได้มีอย่างอื่นไม่ได้แสดงอาการท่าทีในลักษณะที่ทำให้เป็นเหมือนกับเสียมารยาท บอกว่าที่มีอาการนะพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยนะเพราะว่าเมา เขาตอบแบบนี้ แต่ ไม่ทราบจะมีใครเชื่อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับที่ตรงนั้น
นี่นะฮะทางพลตรีวินไทยก็ได้พูดถึงกรณีของพันตรีเขียวนะครับคุณเขียวของเราซึ่งปกติไม่ใช่ของเราพูดผิดขออภัยคุณผู้ชมด้วยคุณเขียวของกัมพูชาเนี่ยนะครับตอนแรกเป็นฮีโร่อยู่ดีๆตอนนี้เป็นขี้เมา พลตรีวินไทยเสตอสก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเชื่อหรือเปล่านะแต่เขาโทรมาขอโทษคณะทูตแบบนั้นและนี่พูดผ่านปากโฆษกกองทัพบกเท่ากับว่านี่น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะฮะก็คือโทรมาขอโทษจากฝ่ายกัมพูชาคุณเขียวถูกลอยแพเป็นที่เรียบร้อยจากที่จังหวัดสุรินทร์ผมชวนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระแก้วจังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่เปราะบางเช่นเดียวกันนะครับแม้ไม่มีการปะทะแต่เกิดการยั่วยุโดยตลอดนะครับจากในส่วนของชาวบ้านทหารและนักการเมืองของจังหวัด พื้นที่ในจังหวัดของประเทศกัมพูชาผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์เกาะติดอยู่ในพื้นที่ได้บอกความคืบหน้าล่าสุดนะครับชาวกัมพูชาออกมาชุมนุมเรียกร้อง เรื่องการวางแนวรั้วลวดหนามของไทยบริเวณบ้านหนองจานและที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วก็กล่าวอ้างว่าพื้นที่นี้เป็นดินแดนกัมพูชา อีกหนึ่งพื้นที่ที่ทหารไทยมีการขึงล้อมรั้วลวดหนามคอยสอดส่องลาดตระเวนการลุกล้ำก็คือบริเวณบ้านหนองย่าแก้วด้วยนะครับอันเนี้ยทางกัมพูชาจะเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าตำบลห้าทีมข่าวก็สำรวจตลอดเส้นทางเข้าบ้านหนองย่าแก้วห้ากิโลเมตรทหารเราใช้รั้วลวดหนามวางไว้ตลอดแนวเส้นทางนะครับ นักข่าวตรวจสอบโซเชียลมีเดียพบว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่บ้านหนองย่าแก้วครับโพสต์คลิปการยั่วยุจากทางฝั่งกัมพูชาโดยมีปีนขึ้นไปบนต้นไม้ตั้งแต่ช่วงเช้า
មក ទៅ
และถ่ายรูปทหารไทยที่ลาดตระเวนอยู่
រក ស្បែក
จนกระทั่ง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ปีนขึ้นไปบนต้นไม้อีกรอบพร้อมกับบรรยายข้อความ ทีมข่าวสอบถามจากชาวบ้านที่เห็นทหารเขมรอ้างว่าทหารไทยมาถ่ายรูปพวกเขาพวกเขาจึงขอถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
ហើយ បងប្អូនហើយ ដៃ មានទៅដោយប្រដាប់អាវុធគ្រប់ដៃថតសំដែងទៀតហើយបងប្អូនសំដែងទៀតហើយចឹងវាថតនេះវាចង់បំពងព័ត៌មានបាទបំពងព័ត៌មានថាខ្មែរយើងអ្នកខុសទៀតហើយបងប្អូនបងប្អូនមើលតាមសកម្មភាពខ្ញុំថតនេះទៅបាទ
จุดที่มีการตรึงกำลังเนี่ยชาวบ้านเขาก็หวาดหวั่นนะครับเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านเรือนประชาชนหมู่ที่เก้าหนองย่าแก้วเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ម្ដង ម្នាក់
เคยเป็นจุดอพยพของชาวกัมพูชาตั้งแต่ยุคเขมรแดง
សំដែង ទៀតហើយ បងប្អូន
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนักข่าวไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวบุรีรัมย์แต่อพยพมาอยู่ตรงนี้ได้สามสิบปีแล้วครับชาวบ้านก็เปิดเผยว่าพื้นที่หมู่บ้านหนองย่าแก้วถ้าไม่มีถนนสีเพนกั้นไว้เนี่ยคนเขมรรุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆจนหมดแน่ๆมิฉะนั้นเนี่ยปราสาทดกก๊อกธมก็คงถูกรุกล้ำไปแล้วเชื่อว่าเขาก็อยากจะได้แต่ก่อนบริเวณนี้มีแต่บ้านร้างสมัยที่ตนเองเข้ามาอยู่แต่ปัจจุบันชาวเขมรเข้ามาอาศัยอยู่เวลานี้ก็ยังกังวลไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านช่วงตึงเครียดก็อพยพกันไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งครับ
សំដែង ទៀតហើយ
ทุกข์มาก
ว่าจะขายให้หมดแต่ไม่มีใครซื้อ
นอนไม่หลับเหรอครับทุก
ก็นอนไม่หลับเวลาไปเลี้ยงวัวก็เลี้ยงทั้งกลัว
กลัว
กลัวมัน
กลัวเขายิงมาเนาะ
ก็
กลางวันเราก็กลัว
เลี้ยง กลางบ้านครับอยู่ติดชายแดนเลยครับ
อ๋อ
ก็ที่นาฉันติด
อยู่ติดชายแดน
คือแต่ก่อนมันเป็นบ้านเรา
ชายแดน
ครับของบ้านเราเลยแหละที่จะสั้น
ครับแล้วเขาก็ลุก
กลัว
ก็ไม่ได้ลายลังนะ
อืม
เขมรเอาหมด
เมนเอาหมด
เหรอครับ
ที่หลวงเขาจัดสรรให้
โอ้
สิบแปดหรือสิบเก้าหลังนี้เนาะตา
อืมไม่ได้
ไม่ได้เขมรมันรู้จะไล่ไปทางนู้นไอ้ที่ชายแดนเรามันมีแอ่งน้ำอยู่แต่มันกล้าไล่ไปเลี้ยงกลัวเขมรมันว่างระเบิด
ก็ไม่เขาไม่ให้ไป
อืมกลัวเขาว่างระเบิด
อีกอ่ะ
โอ้มันอันตรายมาก
ก็กลัวเลยทีนี้ก็อยู่แต่ในบ้านเปิดน้ำไว้ป้าป้าให้กินแล้วก็ไล่ไปเลี้ยงใกล้ๆทุ่งนาอีกยังกลัวอีกอ่ะ
แม้แต่อยู่ชายแดนนี่ถ้าโกรธกับมันผิดกับมันยังกลัวกลัวระเบิดอย่าง
ชาวบ้านเขาบอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยชาวกัมพูชาที่มีเมียเป็นคนไทยยังอาศัยอยู่อยากให้มีการจัดระเบียบสำรวจว่าแต่ละบ้านอยู่กันกี่คนทุกหมู่บ้านทุกชุมชนขณะเดียวกันยังทราบว่าคนที่ออกไปยืนประท้วงเนี่ยตะโกนกันเย้ยวเย้ยวเนี่ยนะฮะบางคนยังอาศัยอยู่ในฝั่งไทยเลยนะครับเช่นเดียวกับเด็กหญิงคนที่ออกมาพูดว่าคนไทยไปแย่งดินแดนคุณผู้ชมก็คงเห็นในโลกออนไลน์นะครับคนนั้นเนี่ยเกิดในประเทศไทยด้วยซ้ำและเรียนในประเทศไทยขณะที่อดีตผู้ใหญ่บ้านมีที่ดินติดอยู่กับที่ดินของชาวกัมพูชาบริเวณชายแดนเป็นหลักเขตก็เปิดเผยกับทีมข่าวเนชั่นทีวีว่าที่ผ่านมาทหารไทยยอมกัมพูชามาตลอดทหารจะไปกู้ระเบิดเขมรก็ไม่ให้ไปทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวเขมรถูกไล่ฆ่าเข้ามาขออาศัยในบ้านเราก็เลยรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจด้วยนะครับ